โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้แน่นอนครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะไปถูกสามีเนี่ยใช้มีดแทงนะครับซึ่งทางพี่สาวของผู้หญิงคนนี้ได้มีการลงใน Facebook นะครับบอกน้องสาวตัวเองเนี่ยถูกอดีตสามีแทงเข้าไปนะครับโดนที่ไตข้างซ้ายนะฮะลำไส้เนี่ยก็ต้องตัดทิ้งแล้วก็แทงไปถึงขั้นถูกกระเพาะ หัวใจหยุดเต้นนะครับคุณหมอต้องผ่าเปิดทรวงอกแล้วปั๊มหัวใจเพื่อเรียกชีวิตกลับคืนมาสุดท้ายแล้วรอดนะครับวันนี้ทางคนทำก็คืออดีตสามีไปมอบตัวแล้วแต่แน่นอนครับว่าเรื่องราวเหล่านี้ทางฝั่งครอบครัวรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมสักเท่าไหร่และเธอก็มีธงในใจว่าอยากให้มีการ จัดการเรื่องราวแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวของเธอให้ค่อนข้างจะเด็ดขาด วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับทางคุณอริญญาหรือคุณนางเป็นพี่สาวคนโตมีคุณเนตรนภาหรือคุณหญิงเป็นพี่สาวคนที่สองของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับและสุดท้ายครับทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฟังแล้วดูโหดร้ายมาก
ครับ
น่ากลัวไหมพี่
อืมดูมันรุนแรงเหลือเกินนี่เลิกกันแล้วยังกลับมาหึงหวงแล้วมาแทงเขา
คนร้ายมีสิทธิ์ประกันตัวออกมาได้ไหมฮะตอนนี้
ก็คดีแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอประกันตัวแต่โดยทั่วไปพนักงานสอบสวนคัดค้านอยู่แล้ว
ครับ โอเค
ครับเพราะมันเรื่องอันตรายเพราะอาจจะเป็นพยานอันตรายต่อเขาอีก
ครับอ่าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องของข้อกฎหมายถามทางนางกับหญิงก่อนอ่ะถามนางก่อน
ครับ
ค่ะ
นางเป็นคนโพสต์ Facebook ถูกไหม
เป็นคนโพสต์ค่ะ
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นครับลองเล่าให้เราฟังหน่อย
คือก็ เริ่ม <coughs> ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ที่ที่น้องโดนทำร้าย
สิบแปดไหนฮะ
เออยี่สิบแปด
อ๋อยี่
ยี่สิบแปด พฤศจิ
อ่า
เดือนที่แล้ว
ครับครับ
คือน้องสาวโดนทำร้ายใช่ไหมพอน้องสาวโดนทำร้ายก็
ไปโดนยังไงเขามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
เขามีปัญหาเขาก็ คล้ายๆว่าฝ่ายหญิงน้องสาวของของนางจะเลิกอะนะก็ก็แยกทางกันมาประมาณสองเดือน ก็ฝ่ายชายก็ตามง้อตามง้อก็อยู่กันมาสิบสามปี
เขาอยู่กันมานานหรือยัง สิบสามปีมีลูกกี่คน
สิบสามปีมีลูกด้วยกันตั้งสามคนนะ
สามคนคนโตเท่าไหร่ครับ
สามคนคนโตสิบเอ็ด
อ่า
คนรองคนคนคนกลางก็เก้าขวบ
ครับ
คนเล็กสุดสามสามขวบนะคะ
สามขวบ
สามขวบ
ก็คือน้องสาวเราชื่อ
เปรี้ยว
เปรี้ยวนะฮะแล้วคนทำชื่อ
ชื่อเล่นชื่อเล่นก็
ชื่อรถค่ะ
ชื่อรถ
รถนะฮะ
รถ
รถโอเคคือรถกับเปรี้ยวเนี่ยอยู่กันมาสิบสามปีทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยไหม
ก็บ่อยนะรู้สึกว่าบ่อยบ่อยแล้วก็มาช่วงหลังๆก็เริ่มรุนแรงขึ้นโดยการที่ว่า ชอบซ้อมชอบทุบตีอย่างนี้แหละบางทีก็มีรอยเขียวรอยช้ำเจ็บในหน้าอกอะไรไปหลายวันก็มีนะ
อืม
คือมีที่ทำส่วนมากจะ ชอบทำต่อหน้าลูกอะไรอย่างนี้มันรุนแรง
โถเออเออ
ทำต่อหน้าลูกจนลูกสาวคนคนคนกลางอะนะที่เก้าขวบ เคยมีปัญหาแบบว่า <coughs> ทางสมองไปด้วย
ทำไมเครียด
คือเขาเขาเกิดจากภาวะเครียดน่าจะเกิดจากภาวะเครียดจนว่าเขาต้องหยุดเรียนไปด้วยนะ
อ่าฮะ
หยุดเรียนไปเป็นเป็นปีเหมือนกันแล้วเพิ่งมาเริ่มเรียนได้ไม่นานก็มาเกิดเหตุการณ์นี้อีก
ครับอ่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ คือตอนนั้นช่วงประมาณ กี่ทุ่มมันสองทุ่มได้นะคือเขาเขาก็เริ่มเถียงกันมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะก็ได้ยินคือเขา
อืม สองทุ่มนะเอ่อเหตุเกิดที่จังหวัดอะไรนะ
สงขลา
สงขลานะบ้านอะไร เมืองอำเภอเมือง
มา อำเภอหาดใหญ่
อ๋อหาดใหญ่นะโอเคยังไงต่อฮะ
เขาก็มีเขาก็คล้ายๆว่ามาง้อเหมือนเดิมอะนะคือมามาง้อมาชวนให้เปรี้ยวกลับไปอยู่กับเขาอะไรอย่างนี้แหละแต่เปรี้ยวก็ ก็ยืนยันว่าจะไม่ไป
เขาเลิกกันสองเดือนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ที่เลิกกันเพราะอะไรสาเหตุที่ทะเลาะกัน
สาเหตุที่ทะเลาะกัน เพราะช่วงหลังก็ฟังจากแม่ของเมียนะแม่ของรถเนี่ยเขาบอกว่า
อืมอืมอืม
เขาบอกว่า รถน่ะบอกเขาว่าเออ พอเวลาจะมีอะไรกับเปรี้ยวอย่างนี้คือเปรี้ยวจะจะเฉยเฉยเปรี้ยวจะไม่ยอมให้เข้าใกล้อะไรอย่างนี้กลายเป็นว่าเขา
ไม่ยอมให้เขามีอะไรด้วย
เขา ใช่แล้วเขาก็คิดว่าอ่า
อ่าอ่า ไปมีคนอื่นหรือเปล่า
คิดว่าเปรี้ยวจะมีคนอื่นหรือเปล่าขนาดกรีดยางอยู่ด้วยกันก็ระแวงยังเดินมาเดินมาหาเปรี้ยวว่าเออมีมีใครเข้ามาหาไหมเมื่อกี้กูเห็นไฟนะ
ใช่
เหรอเขาเป็นคนดุร้ายไหมจริงๆแล้วอ่ะ
อืม เป็น จริงๆแล้วถ้าว่าที่อยู่ที่เห็นเห็นมากับคือกับเรากับคนรอบข้างก็ไม่นะ แต่มันเฉพาะกับเปรี้ยว
อืม เขาเป็นคนขี้หึง
แล้วที่ทำ นั่นมันขี้หึงไหมก็
เขาน่าจะขี้
หึงไหมอ่ะหึง
น่าจะขี้หึงค่ะเพราะว่า
จะหึง
Facebook อะไรเนี่ยน้องก็จะไม่ค่อยได้เล่นเลยคือ
ครับ
เขาจะติดตามเพื่อนทุกคนแล้วก็จะไม่ให้คุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะอยู่กันมาก็จะไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนเลยแทบจะไม่ได้คุยกับเพื่อนๆค่ะ
อืมอืม คือส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกันก็ทะเลาะกันเรื่องหึงหวง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยไอ้วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยยังไงมันเกิดอะไรขึ้นตอนเขาอยู่กันยังไงอะไรไงมันลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นอยู่กันที่บ้านก็คือเขาก็มานะแต่ว่าตอนตอนเขามาตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงเย็นก็มาก็มาก็มาคุยมาง้ออย่างนั้นเนี่ยนะมาคุยมาง้อแล้วก็ในวันนั้นก็มีแม่
เขามาแล้วยังไงต่ออ่ะ
มีแม่อยู่ด้วยและลูกสาวเขา
แม่ของเปรี้ยวนะแม่คุณนะอยู่ด้วยนะ
ค่ะแม่แม่แม่อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อ่า
แต่ตอนที่ว่าเขาก็ง้อไปง้อมาเขาก็ชวนพยายามชวนเปรี้ยวอย่างนั้นเปรี้ยวก็ไม่ไป
ชวนไปไหน
ชวนกลับไปอยู่กับเขาชวนไปที่บ้านเขาที่อำเภอรัตภูมิ
ที่ ที่รัตภูมิอ่าบ้านคุณอยู่รัตภูมิเมื่อก่อนนี้เปรี้ยวอยู่กับเขาไหมที่รัตภูมิ
อ่า แล้ว รัตภูมิ
แล้วพอมีปัญหากันสองเดือนก่อนเปรี้ยวหนีมาอยู่กับแม่
ค่ะ
อยู่ที่หาดใหญ่
หาดใหญ่
อ่า
แล้วก็อย่างนั้นแหละก็คุยกันแต่ว่านางออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกประมาณเกือบเกือบสองทุ่มลูกชายเป็นคนโทรไปว่าแม่นะเปรี้ยวโดนแทงนะ
ครับ อุ้ย เหรอ
นะเปรี้ยวโดนแทงนะเราก็ตกใจก็ ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านนะกลับมาบ้านก็ตอนนั้นคนก็อยู่กันเต็มมาหน้าบ้านอยู่กันเต็มแล้วก็ เราเข้าไปดูน้องก็ประคองน้องน้องก็นอนนอนฟุบอยู่นอนฟุบอยู่เราก็ประคองน้องว่าเออน้องยกหัวน้องอะนะว่าเออน้องเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะเดี๋ยวรถรถพยาบาลมาแล้วนะน้องต้องใจเย็นๆนะ
เวลาห่างกันแค่ไหนที่คุณขี่ไปดูน้องคุณเนี่ย
ตอนนั้นกี่นาทีไม่ไม่ไม่
ไม่นานใช่ไหม
ไม่นาน
คือคุณพอพอเขาโทรมาบอกปุ๊บคุณไปเลย
แต่ ไปเลยไปเลยไม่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 นาน
ก็ไม่นานแต่ก็ยังไม่มีใครพาเปรี้ยวส่งโรงพยาบาล
ยังไม่มี
นอนฟุบอยู่กองเลือดเลือดเต็มเลย
นอนฟุบ เลือด เลือดไม่เยอะนะ
แล้วรถล่ะรถ
เลือดเลือดไม่เยอะรถรถรถก็นางไปถึงบ้านตอนนั้น
รถสามีเธอเนี่ยไปไหน
รถสามีเปรี้ยว
อ่า
เขาหายไปแล้วแทงแล้วก็หายไปเลย
คือหลังจากแทงไปเลย แล้วคุณไปฟังความเขาว่ายังไงกันบ้างเหตุการณ์มันเกิดอะไร
ความความที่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 ข้างบ้านพูดที่บ้านพูดใช่ไหมคือ
อ่า
เหตุการณ์เกิดอะไรก็ตอนแรกก็ ตอนนั้นคือ วันเกิดน้องสาวคนเล็กสุดท้องคนคนสุดท้องด้วย
สามขวบ
อ่าไม่ไม่วันเกิดน้องสาวน้องน้องรองจากเปรี้ยวนี่แหละตรงวันที่ยี่สิบแปดวันนั้น
อ๋อโอเค อ๋อมีอีกคนนึง
อ่ามีคนหนึ่งกำลังร้องแบบว่า อ่าหลานอีกคนหนึ่งอ่ะนะน้องของน้องสาวคนสุดท้องอ่ะโทรโทรไปแบบว่าร้อง Happy Birthday อย่างนี้ใช่ไหมร้อง Happy Birthday ให้แม่นะโทรโทรศัพท์แล้วเปรี้ยวก็ถามกันอ้าวร้อง birthday เหรอกำลังจะลุกไปแบบว่าจะไปจะไปร้องเพลงให้ให้น้องด้วยอย่างนี้แหละ
อืม
อืมอันนู้นก็คือ พูดอยู่นานนะนะก็คงไม่ได้ดังใจก็กระชากเปรี้ยวตอนนั้นกระชากแล้วก็แทง
อืม
กระชากแล้วก็แทงตอนนั้นแม่คือแม่ก็เป็นแม่ก็อุ้มอุ้มหลานคนเล็กอยู่อีกก็เข้ามาเข้ามาห้ามอ่ะนะเข้ามาแบบว่าจะมาแยกอะไรอย่างนี้
เธอไปแทงมันทำไม
อืมคือ
ตอนนั้นแม่รู้ไหมว่าแทงละ
ยังไม่รู้
อ่า
ขนาดน้องนอนฟุบอยู่แล้วแม่ยังไม่รู้นะ
อ่าคิดว่าโดนตีโดนอะไรล้มลงไป
แม่ยังไม่รู้แม่คิดว่าคิดคิดว่าโดนต่อยคือไอไอไอคนที่ทำเนี่ยออกไปแล้วแม่ก็ยังไม่รู้ว่าน้องโดนแทง
เออ
แม่ยังไม่รู้จนว่าแม่สงสัยว่าเออทำไมถ้าโดนต่อยทำไมน้องมันถึงได้ฟุบอยู่นานอ่ะนะฟุบอยู่นานจังคือ
เออเปรี้ยวทำไมถึงฟุบอยู่นาน เออเออ
ทำไมฟุบอยู่นานจังมันผิดปกติอ่ะนะแกก็แกก็ไปดูแล้วแกลองเปิดเสื้อดู
อุ้ยเป็นยังไง
พอเปิดเสื้อดูก็แกก็ สตินะนะมันมันตกใจสติแตกก็โวยวายว่าโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเขามันแทงลูกพี่แล้วมันแทงลูกพี่แล้วเนี่ยเขาแกก็แกก็
สติแตกเลย
โวยวายแกก็เสียงดังให้คนแถวนั้นมันเข้ามาช่วย
ครับ
แล้วก็นั่นแหละก็ ตอนที่นางมาถึงก็คือลูกลูกชายโทรศัพท์ผม โทรไปไอ ทางโรงพยาบาลอ่ะนะที่ที่จะให้มามารับเปรี้ยวมาตัวเปรี้ยว
อืม ครับ หลังจากนั้นไปโรงพยาบาล
หลังจากนั้นไปโรงพยาบาล
เป็นยังไงฮะ
ไปโรงพยาบาลตอนแรกก็อยู่ห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉินก็ แล้วก็ ไปห้องผ่าตัด
ตอนอยู่ห้องฉุกเฉินนะคะโทษนะคะ
ไปก็
อ่าเชิญเลยฮะ
ตอนตอนอยู่ห้องฉุกเฉินนี่ก็คือแพทย์ก็ให้เซ็นผ่าตัดตอนนั้นแพทย์บอกว่าห้าสิบห้าสิบนะคะตอนนั้นฉี่อะไรหรอกออกเป็นเลือด
ฉี่เป็นเลือดเลยเหรอ
ใช่ค่ะฉี่เป็นเลือด ฉี่เป็นเลือดแล้วแล้วก็ให้รีบเซ็นแล้วก็เอายาที่ว่าต้องใช้ในการผ่าตัด เสร็จแล้วก็วิ่งกันไปเลยนะคะวิ่งแบบเหมือนเหมือนในทีวีในหนังเลยวิ่งไปพอถึงเข้าห้องผ่าตัดพอขึ้นเตียงผ่าตัดหัวใจหยุดเต้น
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือเขาใช้มีดอะไรแทงอ่ะ
ค่ะ มีดคือลูกสาวเห็นนะคะหญิงไม่ได้เห็นเองเป็นมีดทำครัวที่บ้านนะคะ
ยาวไหมฮะ
ประมาณสัก ประมาณนี้แหละค่ะ
มันจากนี่ถึงนี่นะฮะเป็นมีดทำครัวอย่างเงี้ยนะ
จะประมาณ ค่ะค่ะ
คือแทงแผลเดียวเลยเหรอแ
ค่ะค่ะ
แค่เดียว
ทงแทงเข้าตรงไหนฮะ
ให้ชายโครงซ้ายค่ะ
ชายโครง
ชายโครงซ้ายตรงนี้
ชายโครงซ้ายตรงนี้
ค่ะ
คือปักเข้าไปนี่
ค่ะ
หลังจากนั้นอาการที่มันตามมาเนี่ยเป็นอะไรบ้าง
คือพอถึงคือฉี่เป็นเลือดแล้วนะคะแล้วก็ต้องผ่าตัดด่วนพอขึ้นเตียงก็ หัวใจหยุดเต้นหมอก็เลยต้องพาเปิดหน้าอกเพื่อกระตุ้นหัวใจก็ห้านาทีค่ะที่หัวใจหยุดเต้นไป แล้วก็เปิดท้องเพื่อตรวจดูข้างในก็มีไตข้างซ้ายขั้วไตขาดตั้งแต่โดนแทงอะค่ะ
ขั้วไตขาด
ค่ะ
หมายถึงว่าพอแทงไปเนี่ยไปโดนขั้วไตขาดเลยอะฮะ
ค่ะค่ะขั้วไตขาดเลย
โอ้โหนี่อันนี้คือสภาพอันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมฮะเนี่ย
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ที่ที่ที่ผ่าแหวะไว้อย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเหมือนแบบเป็นโครงเหล็กยึดไว้อย่างนี้เหรอฮะหรือเป็นอะไรยึดไว้นะฮะ
มันเป็นเหมือนกับยางอะค่ะเป็นเหมือน
ยังพลาสติก
ยางดึง
พลาสติก
อะไร
คือยังไม่ได้เย็บใช่ไหม
ค่ะ ค่ะยังไม่ได้เย็บค่ะตอนนี้
ทำไมถึงไม่เย็บอะฮะ
ก็คือหมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดสามครั้ง เพราะว่าเปรี้ยวเสียเลือดมากตั้งแต่วันแรกอะค่ะคือจะผ่าตอนวันแรกยังผ่าตัดไม่เสร็จอะค่ะ
โอ้โห
คือกลัวแผลข้างในมันมันมันมีปัญหาแล้วต้องมาถ้าว่าเย็บเลยมันต้องมาลื้อใหม่อีก
อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะเอาเป็นขั้นตอนสรุปแล้วคือแทงเข้าไปตัดขั้วไต
ค่ะ
นะครับไตเสียไปเลยข้างหนึ่งต้องทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัด ทิ้งเลยค่ะทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับลำไส้เท่าที่ผมทราบมา
โดนลำไส้ด้วยโดน
อ่าก็
เดี๋ยวนะยังไงนะ
โดนลำไส้เล็กสี่แผลด้วยค่ะ
อ่า
ด้วยการแทงครั้งเดียวนั้นนะคะโดนลำไส้เล็กสี่แผลแล้วก็ต้องตัดแล้วก็ต่อ
ตัดลำไส้ที่โดนแทงนะฮะคือมันเป็นยาวๆอย่างนี้เนี่ยฮะตัดไอ้ตรงที่โดนแทงนะทิ้งใหม่แล้วก็เอาที่มันปกติเนี่ยมาต่อกันไอ้ตรงที่โดนแทงก็ทะลุไปก็ทิ้งใหม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะสี่แผล ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ามีอะไรกระเพาะ
กระเพาะอาหารทะลุด้วย
โอ้โห นี่คือมีดเท่านี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แทงแค่ทีเดียวเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะแทงข้างซ้าย แล้วไปโดนไตข้างหลังตรงนี้เขาข้างหลังตรงนี้ตรงนี้ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ที่นางเห็นเพราะวันนั้นก็เห็นตรงนี้นะนี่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 
ตรงนี้นะ นี่นะ ปักเข้าไปนี่แสดงมีดมันต้องยาวมากแล้วมันถึงไปถึงกระเพาะเนี่ย กระเพาะมันอยู่นี่นะ ถูกไหมฮะ นี่ถูกนี่กระเพาะทะลุด้วยเหรอ
กระเพาะทะลุด้วยค่ะ วันแรกหมอเย็บ ไตกับกระเพาะไปลำไส้ยังยังยังไม่เห็นเพราะว่าหมอเลือดออกหมดตัวเลยหมอต้องให้เลือดไป เจ็ดพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็ปิดไว้ก่อน ปิดไว้เพื่อเพื่อที่จะมาตรวจดูว่ายังมีอะไรเสียหายอีกค่ะ
อืม
แล้วก็ไปนอนห้อง ไอ ซี ยู ก็ใช้เครื่องช่วยหายใจ ค่ะก็อยู่สามวัน สามวันก็ผ่าตัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็ไปเจอที่ลำไส้สี่แผลค่ะต่อลำไส้ผ่าตัดครั้งที่สอง
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเขาทำต่อหน้าลูกด้วย
ใช่ค่ะต่อหน้าลูกต่อหน้าเด็กที่อยู่ในบ้านเลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงฮะตอนนี้ลูก
คือ
คนนั้นอายุเท่าไหร่ที่เห็นเนี่ย
เก้าขวบค่ะ
เป็นยังไง
ก็คือเขาจะกลัวพ่อไปเลยค่ะ กลัวพ่อไปเลยก็โรงเรียนก็ไม่กล้าไปค่ะ
กลัวพ่อไปที่นั่น
ค่ะคือกลัวกลัวพ่อไปเลยกลัวพ่อจะมาเอาตัวไปอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องสาวเป็นยังไงบ้าง
น้องสาวตอนนี้ก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้ค่ะคือนอนอย่างเดียว ใส่แพมเพิร์สลุกขึ้นอะไรไม่ได้ขยับตัวอะไรก็ปวดหมดเลยเพราะว่าแผลมันเยอะ
แล้วที่ว่าผ่าแหวะตอนนี้เย็บหรือยังฮะ
ตอนนี้เย็บแล้วค่ะ
เย็บแล้วนะฮะเย็บแล้วหมอตอนนี้บอกปลอดภัยกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ค่ะ ตอนนี้ไม่ไม่หมอไม่ได้บอกเหมือนกันค่ะคือ
แต่แต่ก็รอดแล้วใช่ไหม
ค่ะรอดแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomin
โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาสู่รายการโหนกระแส ตัวน้องสาวก็คือทางคุณเปรี้ยว ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ก็ดีขึ้นค่ะคือพ้นขีดอันตรายค่ะแต่ก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
ครับ อืม
ต้องมีคนเฝ้าตลอด
ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนคือทำงานอะไร
แต่ก่อนก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเนี่ยค่ะ
เห็นลูกต้องนั่งคอยป้อนข้าวแม่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
โถเอ้ย เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม อันนี้คืออันนี้คือเป็นเป็นใครฮะคุณแม่เหรอ
เป็นพี่พี่สาวคนนี้ค่ะค่ะ
พี่สาวนะนางนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิฮะ คือเธอไม่สามารถขยับตัวหรือทำอะไรได้เลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะฮะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นค่ะขยับตัวไม่ได้
นอนเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โถลูกเอ้ย นี่คือนี่น้องคนนี้คือ
ที่น้องคน
คนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ที่เก้าขวบเนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีคนโต
นี่คือคนโตสิบเอ็ดขวบ
ค่ะ
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็น เรื่องของความรุนแรงในครอบครัว เรื่องของความหึงหวง แล้วดูสิฮะเป็นแบบนี้ ล่าสุดเขามามอบตัวหรือยัง
เมื่อวานไงเมื่อวานกี่โมงนะที่ว่าโทรไปโทรไป โทรไป
ประมาณช่วงช่วงบ่ายโมงได้ค่ะ
อ่า วันที่วันจันทร์ที่สิบหกธันวามอบตัวแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะ เขาว่ายังไงบ้าง
เขา เมื่อวานเข้าไปดูไปกับลูกสาวเขาอะนะ ก็เดินเข้าไปก็ เขายกมือไหว้ ยกมือไหว้นาง นางว่ามัน มันสายไปแล้วนะคือ พูดพูดหยาบหน่อยว่ามึงอะฆ่าน้องกูไปแล้ว หัวใจน้องกูหยุดเต้นไปแล้ว มึงจะตอนนี้ต่อให้มึงตายตรงตรงหน้ากูก็ ไม่อภัยแล้วเพราะที่ผ่านมาก็ ทุบตีน้องมาตลอดเราก็ไม่เคยถือโทษนะว่าเออยังไงก็พ่อของหลานอืมแต่มารอบนี้คือ เพราะว่า ไม่ต้องมายกมือไหว้แล้วเพราะว่ารับไม่ได้แล้วก็มันมันรุนแรงเกิน
อืม อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณเปรี้ยวออนอุมาเป็นน้องคุณเนี่ยแหละ นะฮะสวัสดีครับคุณเปรี้ยว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวเป็นยังไงบ้าง
นอนอย่างเดียวค่ะ เจ็บ
ดีขึ้นไหมครับ
ก็แผลแห้งขึ้นค่ะ แต่ว่าเจ็บ ตามตัวเจ็บไปหมดเลยอะค่ะ
ครับคุณหมอบอกไหมว่าต้องใช้ระยะเวลาอีกนานไหมกว่าที่เราจะขยับตัวหรือลุกได้ปกติ
คือคุณหมอไม่ได้บอกอะค่ะ บอกต้องใช้เวลาพักสองสามเดือนค่ะ
สองสามเดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บอกต้องพักประมาณสองสามเดือนนะ
ค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างโอเคขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคนะครับเข้มแข็งนะ
ค่ะ เข้มแข็งดีแล้วค่ะ
ครับลูกๆเป็นยังไงบ้าง
ลูกๆตอนนี้ หลับไปสองคนแล้วค่ะ เพราะยังไม่ได้ไปโรงเรียนกันเลย
หลับอยู่เนอะ จ้ะจ้ะ เปียวก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนตอนที่เขาแทงเรานะเขาเขาใช้มีดยาวไหมฮะ
ต้นไปแล้วค่ะ อะไรนะคะ
มีดที่เขาใช้แทงเรานี่มันยาวไหมเปรี้ยว
นี่ตรง คมมันก็ ไม่ไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ
แต่แทงไปถึงกระเพาะเลยเหรอ
ค่ะ คุณหมอบอกแบบนั้นค่ะ
เหรอ
ตอนตอนคุยกับคุณหมอ คือเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าโดนแทงก็ถามคุณหมอ คุณหมอบอกมันโดนเยอะ ก็เลยก็ไม่รู้ โดนแทงหลายแผลแล้วหมอบอกบอกไม่ แผลเดียวแต่ข้างในอ่ะมันโดนเยอะ หมอก็บอกแบบนี้ค่ะ
มีดประมาณกี่นิ้วฮะ
หมายถึงทั้งด้ามใช่ไหมคะ
เอาแค่ตัวคมที่มันเข้าตัวเราได้เนี่ย
ตัวคมใช่ไหมคะตัวคม ตัวคม น่าจะไม่เกินห้านิ้วอะค่ะ
ไม่เกินห้านิ้ว พี่มันไปถึงกระเพาะเลยเหรอ
เออเนี่ยประมาณนี้
ก็ตอน
ประมาณนี้
เป็นไปได้ครับ
ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าตัวเองโดนแทง ไม่รู้ด้วยว่าเป็นมีดอันไหน
อ๋อเราไม่รู้ด้วยใช่ไหมฮะ
มารู้ทีหลังก็คือตอนที่ ตอนที่คุยได้แล้วอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พี่สาวก็ถามถึงปลอกมีดอะค่ะพี่สาวถามน้องเคยเห็นไหมปลอกมีดอันนี้ก็เลยรู้ตอนนั้นว่าตัวเองโดนแทงด้วยมีดอันนั้นนะคะ
ครับ โอ้โห อ้าวโอเคครับคุณเปรี้ยวเป็นกำลังใจให้นะไม่ต้องขวัญเสียนะครับตอนนี้ผ่านเรื่องราวเลวร้ายแล้วเนอะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ไงคุณคุณก็คงเอาเรื่องถึงที่สุดถูกไหม
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าทางอดีตสามีตอนนี้ก็ถูกจับคือมีมอบตัวเรียบร้อย
ค่ะ
ขอบคุณนะครับเปรี้ยวครับสู้ๆนะฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้จริงๆ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ พี่
ครับ
ในมุมข้อกฎหมายนี่คือยังไงตอนนี้
อืมก็ดูจากอาวุธที่ใช้แทงมันสามารถทำให้คนตายได้อันดับแรกดูจากอาวุธก่อน
อืม
สองดูจากอวัยวะอวัยวะสำคัญ นะโดนมีดแล้วอวัยวะสำคัญก็มีโอกาสตายสองอย่างนะ
นี่ตัดขั้วไต
ครับ
นะฮะแทงไปโดนกระเพาะแล้วก็ลำไส้เล็กอีกสี่แผล
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็อาวุธแล้วก็อวัยวะพฤติการในการแทงอันที่สาม ช่วงแทงเข้าไปแบบสุดเลยเห็นบอกว่าดึงมือเข้ามาใช่ไหม
ใช่
ดึง
ดึงเข้ามาหาตัวแล้วก็แทงเข้าไป ก็คือประสงค์ให้ตายอันนี้อันที่สามก็พิสูจน์ว่าเป็นการพยายามฆ่าชัดเจน
อืม
นะฮะแต่ครั้นี้ก็ไม่รู้ว่าวางแผนเอามีดมาก่อนล่วงหน้าหรือเปล่าฮะ
เขาเอามาค่ะมีดเอามาจากบ้านค่ะ
เอามาจากบ้านเนี้ย ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะ
เอาเอาไปจากบ้านเขาเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบนั้นอาจจะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะประหารชีวิตสถานเดียวเลย
ครับ
ถ้าเตรียมมีดมาจากบ้านเลยนะ นะแล้วก็มาเพื่อจะฆ่านะ
อืม
ถ้าถ้าแบบนี้ก็ประหารสถานเดียว
อืม
นะครับคราวนี้พอจับเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปหามีดไม่รู้ได้ยังไม่รู้
เจอยังของกลาง
ของกลาง
เจอแต่ปลอกมีดนะคะยังไม่เห็น
เนี่ยปลอกปลอกมีดเนี่ยมันร่วงในที่เกิดเหตุใช่ไหม
อ้าว
ใช่ค่ะ
อืม
ครับคราวนี้ก็ต้องไปหามีดมาแล้วก็มาประกอบพอรับสารภาพเรียบร้อยก็ต้องไปทำแผนเท่าที่ผมสอบเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะให้การไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าใช้คัตเตอร์ใช่ไหม
ค่ะก็บอกว่าเขาถือคัตเตอร์อยู่
อ่า
แล้วก็น้องสาวอ่ะดึงมือเขามา
อ่า ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายถึงว่าผู้เสียหายเนี่ยอยากตายเองพวกนั้นน่ะ
เออนี่คือนี่คือประเด็นของมันที่วันนี้ถึงถึงได้มาออกรายการ
อ่า ครับ
นะฮะคือ จากคำให้การของเอ่อคนร้ายเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตใช้คำว่าคนร้ายเลยแล้วกันนะฮะคือมันตรงข้ามกับสิ่งข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
อืม ครับ ครับคือคือหนังคนละม้วนเลย
อ่า
อ่าอันนี้ก็หมายถึงว่าผู้เสียหายได้ดึงมือเข้ามาแล้วก็เอามีดมาแทงตัวเองอะไรทำนองนี้
ค่ะ
ครับ
อ่าอย่างนี้ก็เท่ากับว่าให้การปฏิเสธไม่ใช่รับสารภาพนะ
อืม
ลักษณะอาวุธก็ไม่ตรงกันเถอะนะ
อ๋อเขาบอกว่าเป็นคัตเตอร์เหรอ
นะครับ
ค่ะเขาบอกว่าคัตเตอร์เขาถือคัตเตอร์ที่เขาทำงานนะคะ
ครับ
อ่า
ค่ะแล้วก็น้องสาวก็ดึงมือมาแทง
อ้าวอยู่ดีคนเราจะไปดึงมือไปแทงได้ไงอ่ะ
เขา
อืม
เพื่ออะไรอ่ะ
เนี่ยมันก็ขัดกันไงเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเขายังไม่สำนึกไง
อืม
เพราะนั้นพนักงานสอบสวนก็ต้องไปรวบรวม พวกอาวุธอะไรต่างๆไปค้นบ้านค้นอะไรเข้ามา
แต่ตอนนี้ยังไม่เจออาวุธนี่ไง
ก็ยังเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่เจอปลอกไง
ค่ะเจอ
ฮะ
อ่าปลอก
ปลอกแล้วค่ะ
จะได้ปลอบ
แล้วก็เสร็จแล้วจะมีพยานในที่เกิดเหตุหลายคนเนี่ยมีแม่เขามีเด็กมีหลานสามปากใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยก็ช่วยได้ไม่น่ามีปัญหาดูแล้ว
ครับแล้วแบบนี้เขาสามารถประกันตัวออกมาได้ไหม
ครับ เอ่อคดีแบบนี้นะฮะพฤติการนี้เขาเรียกพฤติการอุกอาจร้ายแรงเนี่ย
อืม
เนี่ยพนักงานสอบสวนค้านั้นส่วนใหญ่ศาลไม่ให้ประกัน
อืม
ไม่ให้ประกันฮะ นะครับ
อืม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 
อืม
แล้วกรณีแบบนี้คือเรื่องของการเยียวยาล่ะฮะ
ครับ ก็เยียวยานี่รู้สึกว่าผู้ชายนี่ก็คนที่แทงนี่ก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เหลือทางกระทรวงยุติธรรม นะเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาก็ไปติดต่อที่กระทรวงยุติธรรมได้เดี๋ยวพนักงานสอบสวนคงทำเรื่องให้ใช่ไหม
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
พนักงานสอบสวนทำเรื่องให้ไหมครับ
ค่ะทำให้ค่ะ
นะนะก็จะไปติดต่อที่กระทรวงก็ไปเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาอีกส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ
กลัวไหมตอนนี้เราสองคนกลัวไหม
ตอนนี้ถ้าว่าเขาเข้ามอบตัวอย่างนี้แล้วก็
ค่อยคลายใจหน่อย
ค่อยคลายใจไม่เหมือนช่วงก่อนที่ว่าตัดสินใจโพสต์เพราะว่า เพราะว่าเขายังลอยนวลอยู่
ยังหลบหนีอยู่
ยังหลบหนีอยู่คือเราก็
ครับ อืม
กลัวว่า เขาจะกลับย้อนมาทำร้ายน้องหรือว่าทำร้ายลูกของเขาเองอะไรอย่างนี้แหละตอนนั้นนะที่ที่ตัดสินใจโพสต์แต่ตอนนี้ก็คือ
อืม
ดีขึ้นหายกังวลไปหน่อยหายกังวลไปนิดนึง
ครับ แต่ไอ้ประเด็นที่เรารู้สึกว่ากลัวว่าประเด็นมันจะพลิกก็คือเรื่องของหนึ่งคำให้การของเขาที่เขาบอกไปว่าอาวุธที่ใช้เป็นคัตเตอร์สองคือตัวน้องสาวเราเป็นคนดึง
ค่ะ
ดึงเข้าไปแทงเองซึ่งจริงแล้วข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่
แล้วเขามีการไปพูดอะไรอีกบ้างไหมฮะ
อย่างอื่นเหรอคะ
มีไหมคำให้การที่เขาแปลกๆมันตรงกับข้อเท็จจริง
ที่ได้ที่ที่รู้มาก็แค่นี้ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ประมาณนี้ยัง
นะครับ
ยังไม่ได้
อ้าวโอเคนะครับแต่เรื่องนี้วันนี้ก็สบายใจแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะไปจัดการเรื่องราวของเอ่อกระทรวงยุติธรรมในการดูแลอยากฝากอะไรไหมเอาใครจะเป็นคนฝากคุณฝากหน่อยไหมอ่ะเชิญครับ
ฝากถึง
คนทั่วๆไปที่มีเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัว
ไป คือ ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคนเราเป็นชีวิตครอบครัวนะอยู่ด้วยกันมาจนมีลูกมีเต้าหรือไม่มีด้วยกันก็ ก็ ทำอะไรขอให้มีสติ คิดให้ดีก่อนอย่าอย่ากระทำการรุนแรงและอุกอาจแบบนี้
อืม
มันส่งผลมันมันมันเสียกันหมดมันมันมันเสียใจกันหมดแล้ว มันก็รุนแรงอ่ะนะมันมันมัน อย่าดีกว่าคือมีทำอะไรคือให้ใช้สติให้มากหน่อย
อ่า
ในในด้านสังครอบครัว
โอเค ครับในมุมพี่เดชาเรื่องนี้ก็
ครับก็ก็ฝากคนที่คิดจะกระทำความผิดเนี่ยยิ่งมีลูกมีเต้าอย่างที่น้องเขาว่าเนี่ย พอคุณไปฆ่าเขาแล้วสุดท้ายคุณต้องติดคุก นะทนทุกข์ทรมานใจนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยลูกเต้าก็ลำบากก็ไม่มีคนที่จะมาเลี้ยงดูไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าใช้ความรุนแรง นะครับเหมือนกันครับครับ
โอเค ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับครับ